โตขึ้นมาก็ทำนาตั้งแต่พงเป่าแม่ตีซะว่า50
อย่าบอก
ปี
แล้วรอบที่แล้วที่เก็บเกี่ยวไปได้เท่าไหร่ลุง
ได้ไป5 เกวียนไร่ละหมื่นนะเกวียนละหมื่นนะใช่ไหมล่ะ
ก็ถือว่าก
5 เกวียนก็รวม50,000แล้ว
ตอนนี้ผมอยู่กับลุงจุกจุกจุกรู คุณลุงกี่ไร่นาเนี้ยกี่ไร่
7 ไร่กว่าๆแล้วดามเดิมมันก็8 ไร่อ่ะ
เดิมก็8 ไร่
แล้วทีนี้มันโดนคันมั่งอะไรมั่งก็เหลือ7
อ๋อ
ไร่กว่า
ก็ลดทอนไปเหลือ7 ไร่กว่าๆนะแล้วข้าวที่ปลูกเนี่ยตอนนี้คุณลุงไอ้ที่ผมเห็นอยู่เนี่ยคือพันธุ์อะไรคุณลุง
นี่มันฟักแจ็คมินน่ะ
อะไรนะจัสมิน
แจ็คมิน
ข้าวหอมมะลิจัสมิน
เบอร์5
เบอร์ 5เป็นอันรู้ก็ทำไมถึงเลือกปลูกพันธุ์นี้คุณลุง
ต้านทานโรคแล้วมันได้ผลผลิตดี
มันได้ผลผลิตดีด้วย คือคุณลุงอ่ะคุณลุงจุกเนี่ยปลูกมานานหรือยังครับคือเป็นชาวนาตั้งแต่ตอนไหนทำไมเราถึงเริ่มปลูกข้าว
โอ้ บอกก็พูดถึงว่าเรื่องจริงก็ โตขึ้นมาก็ทำนาตั้งแต่พงเป่าแม่
อย่าบอก แม่คลอดในนาไม่นะทำนาอยู่แล้วคุณลุงจุกพลุดมาไม่ใช่นะ มึงก็อย่าพูดเล่น
แหม เขาบอกก็ตั้งแต่จำได้ก็โต
เล็กแต่น้อย โตมาเห็นก็เห็นคุณพ่อคุณแม่
ก็นั่นแหละทำต่อเนื่องมาก็พ่อแม่แล้ว72แล้วอ่ะ
ดำนาอยู่ 72
แล้วก็ทำนามากี่ปีอ่ะตีซะว่า50 ปี นะเอาถึงมา
ก็ตั้งแต่พอเป็นวัยรุ่นปุ๊บทำได้
นั่นเอา
แม่พ่อก็เอามาลงนาเลย
ก็เอาแค่นั้นอ่ะ20เอา
ทำนานี่มันดีกว่าอาชีพอื่นยังไง
มันก็แล้วแต่
มันก็แล้วแต่มุมมอง
แล้วแต่
อันนี้เราถนัดสุดว่ายังไงเถอะ
แล้วแต่คนถนัด
แล้วแต่คนถนัดบางคนก็ไปปลูกอย่างอื่นก็อาจจะดีกว่าเนาะก็อย่างที่คุณลุงบอกว่าฉันก็โตมาก็
มันแล้วแต่คนถนัด บางคนก็ปลูกผักอะไรก็แล้วแต่คนอาชีพใครอาชีพมันก็เหมือนกับสัมภาษณ์ที่พวก
ครับ
เขาทำเมื่อกี้ทำตะไคร้น่ะเหมือนกันน่ะเขาอาชีพของเขาทั้งนั้นทำนาเขาก็ไม่เป็น
มือใครมือมันอันนี้เรามือข้าว
แล้วแต่ อาชีพใครอาชีพมัน
มาดูด้านหลังคุณผู้ชมนี่ติดวัดอันนี้วัดใช่ไหมคุณลุง อ้าวอันนี้วัดอะไร
วัดเมตตาธรรม
วัดเมตตาธรรมแต่ตอนนี้เมตตาผมก่อนหันมาทางนี้ก่อนโธ่ตรงนี้คุณลุง มาอยู่ข้างนาข้าววันนี้ถามเคล็ดลับ อันเนี้ยตอนนี้มันอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณลุงแต่ข้าวที่ผมเห็นตอนเนี้ย
นี่พวก63 วันเนี่ย
63 วันก็2 เดือน
2 เดือน 3 วัน
2 เดือน 3 วันแค่นั้นเองอันนี้ถือว่าโตหรือยังมันอยู่ในช่วงไหน
เนี่ยมันออกแล้วอ่ะนะจะโตไม่โตก็ไม่รู้ออกแล้วอ่ะ
อันนี้คืออ อกรวงแล้ว แบบนี้นี่คือแบบถือว่างามไหมถ้าแบบเนี้ย
ก็ถือว่างามมาแหละขนาดนี้ก็งามแล้วงาม
ถ้างามกว่านี้ไม่ดีละ
ไม่ดี
แสดงว่าอันนี้กำลังดีกำลังสวย
ต้องพูดถึงว่าจะให้ดีมันก็ต้องใบเรื่อยๆหน่อยอ่ะ
ไปเรื่อยๆเราบำรุงดี
ก็นั่นเขียวมากงามด้วย
ใช้อะไรบำรุงทำยังไงบ้างผมไม่เคยทำนาอย่างเงี้ยคุณลุงจุก
ก็ใส่ปุ๋ย
หลักๆก็อยู่แล้วคือทำนาก็ต้องมีปุ๋ย
แล้วก็มีฮอร์โมนนี่แหละ
แล้วอย่างข้าวนี่คุณลุง เริ่มใส่ตอนไหน
ก็ค่ะ20 วันฉีด แต่บางคน
แล้วแต่สูตรเอาสูตรของคุณลุง
ที่ประกาศเนี่ยนั่นน่ะให้ใส่ทีตอนนี้ ดึกข้าว10 วันก็ได้ฮะนั่นก็ได้
ไอ้ที่ ผู้หญิงสวยๆเขาพูดบ่อยๆนะว่าให้ฉีดนะที่คนสวยๆนะ
นะสวยเราด้วยหนุ่มด้วย
ก็ทำได้ ก็คือ20 วัน พูดง่ายๆว่าเราก็ไม่ฉีดเราก็ตามนั้นเลย
ก็ตามเขาแหละ
เขาแนะนำอะไรมาแล้วก็ตามนั้นแล้วพอทำตามคุณลุงมันดีไหมมันเห็นผลอย่างที่เราต้องการจริงไหม
มันก็เขียวดี
ไอ้ที่เขาบอกใช่ไหม
เขียวดีแต่กอดีอ่ะ
เขียวดีแต่กอดี
ก็ไม่รู้อ่ะ
ปุ๋ยคุณลุงทำนามต้องใส่ปุ๋ยอยู่แล้วใช่ไหมใช้ปุ๋ยสูตรอะไร
พวก16 20
16 20
ก็ยูเรียข้าวกล
ยังไงนะ
ยูเรียข้าวปนกัน
อ๋
4600
อปนกัน ก็มีอะไรนะสูตรอะไรนะย้ำให้คนดูทางบ้านหน่อยเผื่อเขาจะลอก
16 20
16 20 16 20แล้วไงต่อ
แล้วก็ยูเรีย40 0นั่นนะ4600นะ
ยูเรีย4600อันนี้คือเป็นสูตรเฉพาะเราหรือแถวนี้
เฉพาะเราแล้วแต่ของใครของมัน สูตรใครสูตร
แต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันงี้เนาะคุณลุงเนาะ
แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
อันนี้ก็คือ แล้ว ใส่ช่วงอายุเท่าไหร่สำหรับปุ๋ยนี่คนทางบ้านถามมา
ก็อยู่อีกแหละอยู่ที่สูตรเราใส่อย่างมาก
ของคุณลุงเลย
15 วันหรือ10 วันใส่ เริ่มแรกเลยหวานนะ
15 วันก็คือใส่พวกปุ๋ยที่เราบอกเมื่อกี้ทีนึงเสร็จแล้วเราก็บำรุงด้วย
นั่นนะ นั่นนะก็เราก็
ฮอร์โมน
เอาโมน
งาม
ฉีดพร้อมกับพวก เชื้อราไอ้ยาไอ้นั่นนะไอ้พวกฆ่าแมลง แต่ใช้งามบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้ฉีดนี่ไม่ค่อยได้ฉีดพูดเรื่องจริงนี่ฉีด2
ไม่ค่อยฉีดไม่ค่อยผสม
หนเอง เต็มที่2 เที่ยวนั่นน่ะยันเกี่ยว
งามอ่ะนะ
ฉีดนะไม่จะโรคนะไม่ค่อยได้ฉีดหรอก นี่ก็ไม่เราฉีดนี่ฉีด2 หนนั่นเอง
เราแบบเอาแค่นั้นพอ
เต็มที่นะได้สัก4 งวดนะสวย พูดกันเรื่องจริงนะ4 งวดสวย
ครับ
เม็ดใสจ้อง
ใส่จ้องคือใส่มากนะเนี่ย
เม็ดใสนะ
ขอแค่ นะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอมันเก็บเกี่ยวมาเดี๋ยวเงิน
เงินนะมัน ไม่พอใช้แล้ว
ขุดตรงไหนก็ได้เงินตรงไหนก็ได้
ไม่พอใช้
<laughs> อันนี้พอใช้ซื้อหวยคุณลุง
ก็ถึงจะขอหวย
ขอเลขผมถูกไหมล่ะลุงมาขอหวย <laughs> ไอ้แบบนี้เนี่ยแบบนี้เขาเรียกแตกมันแตกกอดีไหมคุณลุงครับแบบนี้ข้าวเนี่ย
มันก็ ข้าวหวานนะพูดยากถ้าบางมันก็แตกกออ่ะ ถ้าเราเอาเม็ดไข่เม็ดมันก็ ไม่ต้องรอแต่กอ
อ๋อมันจะไม่รอแต่กอ
ขอให้สมบูรณ์อย่างเดียว
ดูแลให้มันสมบูรณ์
นะสมบูรณ์ให้ต้นใหญ่อย่างเดียวถ้าพูดถึงว่าปัญหาก็
แล้วก็แบบ ช่วงนั้นก็อย่าไปเจอน้ำท่วมแล้งภาวะสภาพอากาศอะไรที่เราคุมไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
นั่นเนี่ย
แล้วรอบที่แล้วที่เก็บเกี่ยวไปได้เท่าไหร่ลุง
ได้ไป5 เกวียน
5 เกณฑ์กี่บาท
ไร่ละหมื่นนะเกวียนละหมื่นนะใช่ไหมล่ะ
ก็ถือว่า
5 เกวียนก็รวม50,000แล้ว
กำลังดีแต่ไม่ได้ดีแบบโดดเด่นมากถือว่าพอได้
มันก็ไม่ พอได้
ละ นี่
มันก็อยู่ที่ข้าวได้ดีมันก็ได้เนื้อเยอะได้5 เกวียนก็ได้เยอะหน่อย6 เกวียน
แต่เราก็แบบ
แล้วแต่ข้าว
เมื่อกี้ผมได้ยิน แบบด้วยความที่ผมเป็นคนซื่อข้าวดีดคืออะไรลุงคุณลุงบอกข้าวดีดได้ดีผมก็นึกว่าดีดคุณลุงดีดออกไปอย่างเงี้ยดีดมันดีดข้าวดีดคือยังไง
ลุงก็ไม่รู้มันมาต้องผสมมาแหละมันมามันโผล่มาอยู่ๆเนี่ยมา
โดเดโดเด
เมื่อ10 ปีตั้งแต่10 ปีที่แล้วมาเนี่ยมันก็มีข้าวดีดมาอย่างเงี้ยเขาผสมเกษตรก็สมยังไงเราจะไปรู้ก็เหรอ
ดีด หมายถึงข้าวที่มันแปลกแยกขึ้นมาผมเข้าใจถูกไหมข้าวที่มันแปลกแยกขึ้นมาเหมือนผมเงาผมงอก
ก็ มันก็อยู่ที่เกษตรเขาผสมมาแหละมันมาปนเป็นข้าวดีดมันทั้งประเทศน่ะเดี๋ยวนี้
อ๋ อ ข้าวดีดคือข้าวที่ข้าวแปลกปลอมผมจำกัดความอย่างนี้เนาะ
รวงใหญ่ไม่ต้องลงทุนมากด้วยถ้าพูดว่าไม่รวงนะ
ข้าวดีดนะ
โอ้มันสมบูรณ์
อ๋อเหรอข้าวไอ้ข้าวดีดนี่เหรอ
ถ้าพูดว่ามันขึ้นนะถ้าขึ้นเนี่ยเท่ากันนะไม่ต้องอะข้าวดีดบางหน่อยมันกินหมดเลยเนี่ยข้าวดีเนี่ย
ข้าวดี
ข้าวดีกินหมด
ข้าวดีกินข้าวดี อ๋อเป็นเช่นนั้นเหมือนมันแข็งแรง
มันถึงไม่ได้ไงชาวนาก็ถึงท้อใจกันตรงเนี้ย
เพราะไอ้ข้าวดีดแล้วแถวนี้มันเขาเป็นข้าวดีด
ไอ้ยาเขาไม่ค่อยกลัวกันหรอกยาเดี๋ยวมันก็ฆ่าได้
ไอ้พวกวัชพืชนี่เนาะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ไปกลัวไอ้ข้าวตอนนี้กลัวเหยียบข้าวลุงไว้ก่อนเนี่ยคุณลุงจะเตะกูแล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> นะก็คือแถวแล้วแถวเนี้ยคุณลุงไอ้ข้าวดีดเนี่ยมันเยอะไหมอย่างปทุมเนี่ยมันมีทุกที่ไหมนอ้กจากนาของลุงเนี่ย
โอ ทุกเจ้านะแหมแล้วไปที่ไปสมภาษณ์นะทุกเจ้าแหละไม่มีใครบ่นว่าไม่มีข้าวดีดหรอก
ไม่ว่าเนี่ยผมเดินแบบสุ่มไปแถวแถวเนี้ยไปถามเขาได้เลยข้าวดีดมีไหมจ๊ะป้า
โอ้มีทุกเจ้าจะมากจะน้อยแล้วแต่คนนั่นนะ
ก็ถือว่าแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาว่า
ไม่ทำไม่ได้
จากต้นทางนู่นเลย
แก้กันไม่ได้แล้ว
เอามันแก้ไม่ได้คือถ้าแบบเราไปใช้ไอ้นู่นไอ้นี่มาช่วยมันก็เปลืองเงินไปอีก
เปลืองเงิน ถ้าได้ผลมันก็ดีอ่ะมันไม่ได้ผล
แต่ก็ถือว่าไม่ได้แบบสร้างความยากลำบากอะไรให้เราก็เป็นปัญหาแต่ก็แบบ
ไอ้อย่างนั้นไม่มีอย่างหรอก
อยู่ได้
แต่เขาดีถ้าพูดว่าเยอะๆไม่ได้กินนะบอกก่อน
โอ้ ถ้ามันเยอะเกินก็ไม่ได้กินเหมือนกัน
นี่ถ้าพูดถึงว่าขึ้นสังเกตนะถ้าพูดถึงว่าหนาอย่างข้าวอย่างนี้นะ
ครับ
ข้าวดีเนี่ยไม่มีเลยมันกินหมดเลยเนี่ย มันกินยังไงมันแพ้กันยังไงลูกข้าวดีก็ข้าวดี
แพ้ทางกัน
แพ้กันยังไง
อ๋อเนี่ยที่มันโดดเด่นใช่ไหมลุง
ที่โดเดนี่ยังบางนั่นน่ะมันยังกินข้าวได้นะ
ดึง ลุงจ๋า ตรงเนี้ยคุณลุงผม
ตัดใบ
ใช่ไม่ใช่ตากใบนะตัดใบ
ตัดใบอะรู้แล้ว
ตัด ทำไมต้องตัดอันนี้คือลุงทำเหรอไอ้ตัดใบตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไร
ตามเองตัดใบ
ไม่ได้แบบเกิดจากแมลงอะไร
แล้วแต่ข้าวต้นยาวใบงาม
ตัดเพื่ออะไรคุณลุง
ก็ตัดให้มันสั้นหน่อยให้ใบระงับใบสั้น
ตัดแล้วมันดียังไง
เอาดีข้าวไม่ออกไม่ต้องล้มไง
อ๋อคือถ้ามันยาวเกินสูงเกินมันล้ม
มันยาวมากสูงแค่นี้มันก็ล้มเราตัดถ้าแค่นี้มันก็เตี้ยลงมาหน่อย
ป้องกันอย่างแรกเลยล้ม
ป้องกัน
เพื่อไม่ให้มันล้มนั่นเอง
มันทุกอย่างนะทั้งหญ้าทั้งข้าวดีดเนี่ยมันก็ตัดออกไปมันก็ยังนอนหน่อยนะมองเห็นข้าวดีมั่งคล้ายๆให้ข้าวดี มันได้อากาศไง
เพื่อ
อย่างนั้นไอ้นั่นมันคุ้มหมดข้าว
ไม่งั้นก็คุมหมดจะได้แบบกูจะได้แบบข้าวดีจะได้แบบลืมตาอ้าปากบ้างกูจะได้เจอแดดเจอลมบ้างใช่ไหมคุณลุง
หญ้ามันหญ้าคุ้มมั่งข้าวดีคุ้มมั่งเลยก็ไม่ได้ข้าวดีข้าวดีมันแพ้ข้าวดีมันอ่อนแอ
โอเค มาเห็นตรงมาตรงนี้เนี่ยคือถ้าแบบอยู่ข้างทางเมื่อกี้ไม่รู้เลยนะผมไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นข้าวดีดไอ้ที่ตัดออกมาเลยต้องมาลงเห็นถึงจะรู้ว่าเนี่ยอันเนี้ยตัดเขาว่าตัดไว้ทำไม นี่นะโอ้อันนี้ก็2 เดือนกว่านะคุณลุง
นี่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวดีดแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้เงี้ยข้าวดีด เนี่ยก็ดูคุณก็ดูไปอะไรที่มันแบบ
นั่นน่ะดวงขาวๆใช่นั่นน่ะ
มันก็แบบ
ที่สูงก็ข้าว
ทิ่มมาเลยนะ
ที่เสมอเนี่ยจะข้าวดี ที่สูงสูงต่ำต่ำนะไอ้สูงสูงนั่นน่ะข้าวดี
ต้นเท่าๆกันนะข้าวดีแหลมขึ้นมาอย่างเงี้ยข้าวดี
ข้าวดีด
อ้าวจดไว้
แล้วก็ยานะ
จดไว้ดีก็ดีดจดไว้ โหลุงจุกลมดีอะแถวเนี้ยเคยเราแอบมาแอบหลับอะไรแถวนี้ไหม มีไหม
ได้แต่มานั่งเฝ้านก
นั่งเฝ้านก
โน่นนกกีฬาบาน
ไม่เฝ้าคนเหรอนางามอย่างนี้นี่ไม่ก้ลัวคนไหม
โอ ไม่ใช่นู่นปลาหวานนะต้องมาเฝ้า
อ๋อต้องระวังตอนนั้นอ่ะเนี่ยผมถามหน่อยข้างหลังเนี่ยเห็นงามๆแบบนี้เมื่อกี้ผมฟังลุงจุกบอกใช้ปุ๋ยนี่เราก็เข้าใจได้มันมีเคล็ดลับมันมีเทคนิคอะไรไหมคุณลุงถึงไหม
ก็มีฮอร์โมนน่ะเราก็อยากให้มันสวยเราก็ฉีดฮอร์โมนมั่ง
เหมือนถ้าคนก็เติมหน้าใช้แป้งอย่างนี้ใช่ไหม
แทนปุ๋ย ใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมน
ครับ
เอาฮอร์โมนปะหน้าเงี้ยก็เหมือนฉีดนะ
ป่าเดี๋ยวป่าหน้าเราไม่ใช่ข้าวสิ
ฉีดนั่นแหละ ก็นั่นแต่ปะข้าวนะปะหน้าเขาเรียกว่าปะหน้าข้าว
ฮอร์โมน ป่าหน้าข้าวพูดอันนี้ไม่ได้หลอกผมนะบางที
อ้าว
ลุงพูดอะไรผมเชื่อหมดทุกอย่างแหละผมอยู่กับกูรูอย่างเงี้ยก็คือมาปะหน้าข้าวก็คือใช้ฮอร์โม
อ้าว อืม
นช่วยอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่ะยังไงใช้ยังไงฉีดยังไงคุณลุงฮอร์โมนเนี่ย
ก็ฉีดสาก่อนจะเกี่ยวไอ้เก็บเกี่ยวก็สามหนถ้ามีตังค์ซื้อนะพูดกันแค่เนี้ย
สามหน
อืม
สามหนใช้ฉีดยังไงผสมยังไงจำได้ไหม
ก็ ถ้าเราจะนั่นเรากลัวแมลงแล้วก็เอาผสมแมลงมั่ง
ยาฆ่าแมลงบ้าง
ปนกันไปฉีดเลย
เข้าใจได้อันนี้ปนกันไป ได้ผสมส่วนใช้อะไรคุณลุงถังฉีด
ใช้
ถังพ่น
ใช้ถังพ่นนั่นนะเครื่องทั่วไปที่ก็ฉีดกันในสะพายหลังนั่นแหละ
อ๋อสะพายหลังแล้วลุงทำเองไหม
ทำเองทีเนี่ยนี่ทุกวันนี้ก็ทำเองเนี่ยสองหนเนี่ยฉีดสองหน
นี่อันนี้คุณลุงปีนี้ก็
เต็มที่สี่หนสี่หนนี่ฉีดยาคุมค่ายาคุมเลนด้วยยาฆ่าแมลงสองหนไม่เกินสามหน
เต็มที่แม็กของลุงนี่คือ4
ถ้าคำมันนั้น ยาคุมหญ้าไม่ให้หญ้าขึ้นไง หวานพอหวานได้สองคืน
ยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ยคุณลุงไม่ใช่อ๋อ
คุมค่าเม็ดไม่มันขึ้นเงี้ยแต่อันนี้มันจะคุมได้ไม่ได้ไม่รู้
เขาเรียกยาอะไรนะคุณลุงยาคุม
เขาเรียกว่าคุมเลน
ยาคุมเลน
แล้วก็มาคุมค่าอีก
คุมค่า
คุมค่าต้อง15 วันหรือ10 กว่าวันคุมค่า7 วันคุมค่าอีกเที่ยวมันถึงอย่างชาวนาถึงก็ใช้
หน้าตางงออกมาก
คุมเลน คุมเลนเพราะหว่านข้าวปั๊บ
ทำไมต้องคุมเลนนะคุณลุง
ได้สองคืน ได้สองคืนพอข้าวตังหน่อสองคืนแล้วแต่บางคนก็3 คืน ก็ฉีดไม่ให้เมล็ดไอ้หญ้าเนี่ยมันไม่ให้มันงอกไง
เป็นการควบคุมวัชพืช โอ้ย เมื่อกี้นั่งโง่ออกแบบว่าหน้านู้นมันทางเลนอะไรวะ
อันนั้นคุมวัชพืช
คุมวัชพืช
พอคุมได้7 วัน7 วันถึง10 วันก็ฉีดยาคุมค่าอีก เนี่ยชาวนาถึงต้องเปลืองสองหน
ต้องเปลืองหลายรอบหน่อย อ่ะคุณลุงได้ความรู้เพียบแล้ววันนี้แล้วทำนาเนี่ยต้องใช้อะไรเป็นพิเศษไหมนอกจากเงินเนี่ยเราต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหมอันนี้สำหรับคนที่กำลังจะเข้าวงการมาเป็นเกษตรกรปลูกข้าวเงี้ยคุณลุง
หมายความ
ใจมันต้องมาไหมมันต้องอดทนไหม
มันแล้วแต่
ไม่ทนก็ได้งี้เหรอ
ไม่ทนก็ได้สมัยที่เขาถือว่ามีตังเขาหวานจ้างหวานถึงเวลาเขาก็มาเกี่ยวแค่นั้นจบ
อ๋อมีตัง หน่อยไม่ต้องทน
สบาย
แล้วถ้ามีหนี้ต้องทนไหม
มันก็ต้องทนใช้หนี้เขา
ต้องสู้ชีวิตฟังกันเถอะ
ก็อย่างไอ้กล้วยว่าท่านั้นก็ตายหนีหนี้
ไอ้กล้วยใครวะเนี่ยไอ้กล้วยใครพูดถึงจังเลยเนี่ย ก็สู้ชีวิตสู้กันไป
ก็สู้กันไป
วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเราแหละเนาะคุณลุงเนาะ
ก็รอมาจนอายุจะเข้าโลงแล้วเนี่ยรอมาวันของเราเมื่อไหร่จะถึงไม่รู้
ถ้าไม่ถึงสักทีก็สักรางวัลที่สอง ไม่รางวัลที่หนึ่งไปเลยจบไปเอาสมมุติผมถามหน่อยสมมุติเราถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเรายังจะปลูกข้าวอยู่ไหม
ปลูกเพราะอาชีพเรามันอย่างนี้
ยังไงเราก็ไม่หนีอาชีพนี้
พ่อแม่เราทำมาเราก็ต้องแล้ว
ต่อให้เราจะรวยหรือเราจะยังไงก็แล้วแต่ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งเรื่องนาแต่นี้ไม่ใช่นาเรานะ
ไม่ใช่กลับมาขายที่แล้วนะกลับมาไม่เจอแล้วนะ
ไม่ใช่นาเรานะบอกก่อนนาเช่าเขา
เช่าทำไม่หนีอาชีพนี้แน่นอน
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ